สวัสดีครับพบกับผม JITPANU GAMER แล้วแขกรับเชิญของเราคือคุณ
คูเบเกมเมอร์ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวขนม เยลลี่กัน นี่เยลลี่สตรอเบอรี่ มาชิมกันเลยนะ อันนี้คือของคุณคูเบะ
แกะให้ก่อน
นี่นะ มันจะหนึบ
หอม
หอมมากอย่าให้ดม นี่ยืดมาก
ซื้อมาจากไหน
เสีย นี่ยืดมาก ยืดหนึบหนักยืดหนึบหนัก เหมือนสลามเลย
เองไม่พูดทางหลังเครื่องก็ไม่ยินเสียง
นี่นะเป็นแบบนี้ชิมกันเลยนะ
อร่อยมาก
เราไปซื้อมานะคะ เราไปซื้อกันกินได้เลยนะคะ อืม strawberry gummy strawberry gummy ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ